รองอธิบดีอัยการเปิดโทษหนักชี้ชัดครูคนขับลืมเด็ก7ขวบไว้ในรถต้องชดใช้จากกรณีข่าวครูลืมเด็ก7ขวบไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียนพบอีกทีเสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้าเลือดออกปากตัวซีดและหยุดหายใจไปแล้วด้านพ่อแม่เด็กแจ้งความลั่นจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะเด็ก7ขวบเป็นลูกสาวคนเดียวยอมเสียเงินแพงๆส่งลูกเรียนโรงเรียนเอกชนเพื่อความปลอดภัยแต่กลับมาเจอเรื่องแบบนี้ล่าสุดรองอธิบดีอัยการเปิดโทษหนักชี้ชัดครูคนขับลืมเด็ก7ขวบไว้ในรถต้องชดใช้ล่าสุดบนเฟซบุ๊กของนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองอธิบดีอัยการเผยถึงเรื่องดังกล่าวชี้ไม่ใช่แค่ครอบครัวเด็กที่สูญเสียดังนี้ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเลยนะครับไม่ใช่แค่ครอบครัวเด็กที่สูญเสียแต่ครอบครัวของคนที่ประมาททำให้เด็กตายย่อมสูญเสียด้วยครูคนขับมีหน้าที่ทำอะไรเด็กนักเรียนถูกทิ้งไว้ในรถจนถึงแก่ความตายตำรวจจะต้องสอบสวนให้ได้ความจริงแล้วดำเนินคดีข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายชีวิตจึงประมาทไม่ได้เลยครับมาตรา 291 ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน10ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทและยังสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งตามกฎหมายให้ชดใช้ได้อีกต่อไปความประมาทจึงไม่ได้เกิดความสูญเสียแก่ครอบครัวเด็กที่ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเท่านั้นแต่ผู้ที่ทำประมาทจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาและฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งให้ชดใช้ย่อมนำความเดือดร้อนกลับไปสู่ครอบครัวของตนเช่นกันอาจติดคุกอาจโดนยึดบ้านที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สินเพื่อชดใช้หนี้ในทางแพ่งตามกฎหมายต่อไปชีวิตประมาทไม่ได้มีสติดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ